ไม่เห็นภาพนี้มาร่วมจะ ยี่สิบ ปี
ใช่
การปรากฏตัวของคุณหญิงพจมานนะคะ ที่เวทีเชียงใหม่
ใช่
ใช่ไหมคะ
ซึ่งซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณหญิงอ้อพจมานเนี่ยเราก็จะเห็นใน ไอ จี ของลูกๆใช่ไหมงานครอบครัวแต่ว่าอ่ะแม้จะมีรายงานข่าวว่าไปที่พรรคภูมิเอ่อขออภัยไปพรรคเพื่อไทยไปที่ทำการบ้างอะไรเงี้ยมันก็เป็นปกติว่าที่เขาจะไปแต่ว่าไอการปรากฏตัวในงานที่ไปเหมือนหาเสียงอ่ะ
อ่า อ่า ใช
โอ้นี่เขาถึงถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วสร้างความฮือฮามากซึ่งมันก็มองได้หลายประเด็นว่าอ่ะหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอุ้งอิงเนี่ยลูกสาวคนเล็ก
่ อือฮึ
สุดที่เลิฟเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกในเมื่อลูกตั้งใจที่จะลุยงานการเมืองขนาดนี้แล้วน่ะแม่ก็อยู่นิ่งไม่ได้แล้วแม่ก็เหมือนมาให้กำลังใจเต็มที่แล้วเขาก็บอกว่าวันนั้นมาเนี่ยเหมือนต้องการจะเซอร์ไพรส์อุ้งอิงด้วยนะ
อ่า อืม ค่ะ อ๋อเหรอคะ
คือเหมือนกับว่าคนเนี่ยแบบรู้น้อยมากคนในวงในเนี่ยเขาบอกว่ารู้น้อยมากแต่ว่าเหมือนต้องการจะเซอร์ไพรส์ลูกด้วยว่า
อืม
แม่เป็น backup เต็มที่อ่า
อืม อืมคือ คือเขาบอกภาพของคุณหญิงที่มานั่งใน ในสนามหรือเวทีไฮปาร์คหาเสียงแบบนี้เนี่ย
อืม
เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สี่แปด ตอนนั้นคุณทักษิณ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะ ที่ชนะแบบแลนสไลด์จริงๆของจริง
อืม เออ
สามร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรัฐบาลเดียวในในสภาเลยอ่ะ
อ่า
ครั้งนั้นนะคุณหญิงไปนั่งคู่กับคุณทักษิณเลย
อื ม
อันนี้คือครั้งที่สองที่มานั่งคู่กับคุณอุ้งอิง
ใช่ เขาอาจจะถือเคล็ดอะไรด้วยหรือเปล่านะว่าถ้าคุณหญิงมาก็คืออ่าเป็นสัญลักษณ์ของแลนสไลด์หรือเปล่า
อืม แลนสไลด์ อ๋อ
เพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าในความรู้สึกของคนไทยในที่ในสายคอการเมืองเนี่ยมองคุณหญิงพจมานเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ไม่ธรรมดานะคือโอเคเป็นอ่าเคยเป็นสมัยนั้นก็ภรรยาของคุณทักษิณเนี่ยแล้วเป็นคนที่มีบทบาทอยู่เบื้องหลังอ่ะ
โอ้แน่นอน
จนเราเรียกว่าบ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยเราไม่ได้หมายถึงคุณทักษิณนะเราหมายถึงคุณหญิงพจมานคุณหญิงอ้อซึ่งเดินเกมอย่างเงียบๆลึกๆอยู่เบื้องหลังทุกอย่างจนเคยมีคนพูดเลยว่าคุณหญิงพจมานเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงได้เคยมีการพูดกันแบบนั้นเลยนะแต่ว่าอันนั้นก็ประมาณสักห่วงก่อนรัฐประหารที่ผ่านมาแต่ว่าในที่สุดเนี่ยคือด้วยความเป็นเหมือนอะไรอาจจะเหมือนนางพญาหรือเปล่า
อืม อืม อืม
นางพญาแบบบ้านจันทร์ส่องหล้าเหมือนเพราะว่าโดยทั้งฐานะทั้งอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเหมือนคุณหญิงพจมานเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มี power อยู่ในตัวเองในทางการเมืองแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยได้แสดงออกอะไรแต่การมาปรากฏตัวครั้งนี้เนี่ยมันมีต้องมีนัยยะสำคัญนอกเหนือจากเรื่องแม่ลูกเรื่องในครอบครัวเรื่องอะไร
อืม อืม อือฮึ
คือที่ถูกมองมากที่สุดเลยว่านี่มันเป็นสัญญาณอะไรที่แบบว่ามันมีบิ๊กดีลเป็นภาคต่อของบิ๊กดีลในทางการเมืองที่มันอาจจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
หรือเปล่า